สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็จะมาเล่นเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็จะมาล่าค่าหัว รอบที่แล้วเพื่อนบอกผมพูดเบาไปหน่อย ก็วันนี้ผมพูดน่าจะดังพอแล้วแหละ ก็วันนี้เพื่อนจะเล่นด้วยนะ เพื่อนไม่ตอบที เพื่อนบอกจะอัดคลิปด้วยแต่เพื่อนไม่ตอบอะ เพื่อนไม่ตอบเลย วันนี้ผมจะลองล่าค่าหัวดู ซึ่งตอนนี้ผมมีผลกราวิตี้ตื่นละ รถไอติมมาหน้าบ้านเฉยเลย ไม่ซื้อเราไม่มีตังค์ 3M เพื่อความปลอดภัยดีกว่า ค่าหัวโจรสลัดผม 2.8 ตอนนี้กราวิตี้ผมตื่นหมดแล้ว นี่ผมพาไปดูเลย กราวิตี้ตื่นแล้ว ทุกสกิลเลย เดี๋ยวไปดิรถไอติม ผมเหลือแค่ผลนกฮูก ซึ่งผมขี้เกียจฟาร์มฮะ ผมขี้เกียจฟาร์ม มันต้องฟาร์มมาร์ทด้วย เรื่องผลกราวิตี้ก็รอไป 500 มาร์ทเป็นชั่วโมงอะ ผมเหนื่อย ผมว่าย้ายเซิร์ฟดีกว่าไหม เพราะเซิร์ฟที่ผมเข้ามาเป็นเซิร์ฟที่เล่นอยู่กับเพื่อนอะ ผมจำได้เหมือนเห็นโปรด้วย จำได้ว่ามีโปรนะ ย้ายเซิร์ฟแล้วกัน ก็ตะกี้ผมเพิ่งดู Easy Boy ไป ไม่ใช่ช่องเพื่อนผมก็ไปติดตามกันได้นะ ช่องเพื่อนผมก็ไปติดตามกันได้นะ ซึ่งเพื่อนเขาทำก่อนผมแต่คนติดตามผมเยอะกว่า ผมก็ไม่รู้อะ อ๋อ เพื่อนตอบแล้ว ก็ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ไปล่าลูกสอง โปรฮะ แล้วผมเจอโปรอีกแล้ว วันๆเจอแต่โปร อะไรวะ เอ้ย อยู่นิ่งๆ ไง How can อะไรวะ How can help me raid please? อ๋อ เบรกดัน เอ๊ะ มันก็ทำตื่นได้นี่หว่า มันไม่ต้องลงดันอะไรเลย มันไม่ต้องลงด้วยซ้ำ แค่รับเควสมาแค่นั้นแหละ ไปหาดูใน YouTube เอานะเพื่อน คิดได้ไงอะ มีคลิปแล้ว โอ้ย ไปไหนแล้ว ผมบอกเพื่อนแป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมใส่ดาบ Dragon Trident อยู่ เดิมผมว่ามัน PVP ดีนะ มันใช้ถนัดกว่า อ้าว ทหารเรือเหมือนกัน ชื่ออย่างมั่วเลย เออ เพื่อนบอกให้ทำร่างกายได้ไหม ให้ทำดีไหม ถ้าให้ทำเม้นหนึ่ง ไม่ทำเม้นสอง มันต้องใส่อะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว ถึงผมทำคลิปเกิน 15 นาทีได้ มันต้องเกิน 15 นาทีอะ มันเกิน 15 นาทีไม่ได้ ถ้าเพิ่งหัดทำแรกๆ มันต้องทำอะไรนะ ผมลืมละ ผมไม่รู้วันนี้จะได้ล่าค่าหัวไหม เปลี่ยนก่อนแล้วกัน อย่างเงี้ย ตรงนั้นเกาะเต่าปะ ใช่ปะ เกาะเต่าปะ เออ ใช่ เกาะเต่า เกาะเต่า เห็น control ด้วย ถ้าผมออกไปผมโดนยำแน่ อันนี้มันฆ่าผมแน่เลย ผมสู้เผ่าปลาไม่ค่อยเก่ง ก็เดี๋ยวผมเตรียมของแป๊บนึง ผมจะออกไป PVP ด้วย อันนี้งาน ดาบไหนมันสู้พอเข้ากับไอ้นี่อะ ผมอยากรู้ ลองออกข้างนอกนะ คิดว่าโดนไหม ออกละ ผมออกแล้วนะ อ้อ มันไม่ออกมา ผมต้องหาเซิร์ฟ PVP อะ ผมรีบพิมพ์สักหน่อย เผื่อมีคนจะมาฆ่าผม ผมต้องรีบหน่อย ซึ่งผมพิมพ์อย่างเงี้ยบ่อยจนผมพิมพ์เร็วมากตอนนี้ เอาตรงคนตรงนู้นไหม 2003 เอาตรงคนตรงนู้นเลยนะ ไอคลิปที่แล้วทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าผม ใช้เผ่าปลา จำกันได้ไหม ผมว่าทุกคนน่าจะจำได้แหละ มั้ง ตอนนี้มันฟาร์มอยู่ ถ้าไม่โปรมันก็ ฟาร์มปกติ แต่ส่วนใหญ่ที่ผม เจอในเกาะนั้น ส่วนใหญ่เป็นโปรหมดเลย ทุกคนก็ฝากติดตามผมหน่อยก็ได้นะ ขอติดตามผม หน่อยก็ได้นะ ไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรนะ กดไลค์ก็ได้ คลิปที่แล้วขึ้นเกือบ 2,000 คลิปที่แล้วคนดูเกือบ 2,000 เนี่ย ผมดีใจมากเลยขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับที่ ดูคลิปผม ก็ไปดูคลิปเพื่อนผมกันก็ได้นะ ยอดวิวเพื่อนผมไม่ค่อยมี ไปดูคลิปเพื่อนผมบ้างก็ได้ ชื่อช่องชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ ผมจำไม่ได้ละ ผมเปลี่ยนแบบเป็นหมัดก๊อตละ PVP ดีกว่า ผมใช้หมัดไอ้นี่ไม่ค่อยเก่ง อ๋อมัน ฟาร์มปกติเลยไม่ใช่โปร อะไรนะ บ๊ายบาย โอ้ย 4,300โคตรแรงเลย ยืนนิ่งไว้นิ่งไว้ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน มานี่ มาดิ ไหน อ๋อหมดแสงเหรอมาดิกูบาปแล้วเหรอ เอ้ย 29,000เราจะโดนมอน เออตายแล้ว ผมจะลองล่าแบบฝั่งทหารเรือบ้างก็ได้นะ นี่ถ้าทำตื่นแล้ว skill C มันกดค้างได้แต่ต้องรอให้หลอดเต็มด้วยนะ ไม่เต็มก็ได้แต่เกือบเต็มนะเกือบเต็มก็ได้ ไม่ใช่เผ่ามนุษย์ผม tier 10ที่จริงผมอยากได้เผ่าปลามากกว่า แต่ผมทำแล้วมีคนเกรียนอย่างเดียวเลย มันมีแต่คนเกรียนอะทำไงได้ มีแค่คนเดียวเองก่อนนี่เอ้ยเรารีบไปเปลี่ยนฝั่งดีกว่า ก็เดี๋ยวถ้าอัดคลิปเสร็จก็ เดี๋ยวถ้าอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวผมก็จะไอ้นี่ดู Easy Boy ต่อละ ฝากติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะ ติดตามแค่ 17 คนเอง ฝากติดตามกันด้วยนะ เออ เดี๋ยว โอ้ แต่ว่ามา ไอ้สกิลนะ ไอ้สกิลตอนเกรดเต็มใช่ไหม เออ ไอ้ภาพมันจะตัดด้วยอะ ตอนนี้อุกกาบาตกำลังพุ่งมาหาโลกอะ ภาพมันตัด ผมว่าน่าจะแหลกเกินไปอะ ผมว่ามันน่าจะแหลกเกินอะ แล้วคืออันนี้มันเหมือนมันไม่โหลดเลยมั้งอะ ต่ำสุดก็ 1 ละ เอาสูงสุดไปเลย <laughs> ไม่เอา เออ นี่ แล้วอันนี้มันก็จะไอ้นี่ ไปเกาะนู้นดีกว่า เกาะเต่า ไม่ว้าปะ อะไรวะ ตรงนู้นไหม เดี๋ยวตรงนี้ดี เอาตรงนี้ดีกว่า นี่คนนึงหายไปไหนแล้วไม่รู้ ถ้าคนนึงหายไปก็ดีเลย ผมจะได้ไม่โดนลุม เฮ้ย ใช่คนเดิมเปล่าวะ เอาคนเดิม งั้นผมไปหาคนนี้ก็แล้วกัน อยู่เกาะอะไรวะ เออ อยู่เกาะกลาง งั้นผมวาร์ปไปเลยแล้วกัน กราฟฟิตี้โคตรเท่เลย อันนี้ผมเติมเองนะ โคตรแพงเลย 2,300 โรบัคเนี่ย มา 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 มาดิ มา เออ เจออุกกาบาต ไม่โดนหรอก โดน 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 ไม่โดนผมก็ดีแค่ไหนละ เกือบโดนแล้วตะเกีย มาดิ มา โห แค่ 1,200 เอง เบาจังวะ มันได้เผาหลามหรือเปล่าวะ 2,000 3,200 โห บาทชาติไหนไม่โดนมันอะ มาดิ หนีอ่ะ หนีอ่ะ หนีทำไมอ่ะ เพราะว่าไอ้นี่มัน โอ้ โอเค ดูเรื่อง มันยอมจมน้ำตายดีกว่า สู้แป๊บเดียวเองอ่ะ ไม่หนุกเลย ถ้าไปล่าโลกสองก็มีโปรอ่ะ ค่าหัวผมตอนนี้ก็ 2.8 ประมาณนี้ อันนี้รหัสเก่าผมนะเนี่ย มันเล่นไม่ได้ ผมอยู่แคนเพื่อนนะ ไม่ใช่แคนผมเลย เพื่อนผมไม่ค่อยเล่นรหัสหลักเขาเท่าไหร่ เล่นแต่รหัสรอง ปกติมีแต่คนเล่นรหัสหลักใช่ไหม อันนี้เล่นแต่รหัสรอง เนี่ยใช่ไหมคนเนี้ย คนนี้แน่เลยที่ผมสู้ไป น่าจะใช่แหละ เกาะเต่าคนเยอะนะ แต่คน PVP ไม่ค่อยมี มันจะเทรดผลกันมากกว่า ผลผมก็เหลือแค่นี้อะ โห มังกรเลย อย่างนี้ไม่เอานะ อย่างนี้ไม่เอา ผมสู้ไม่ไหวหรอก ตามจริงผมสู้ไม่ไหวเลย 1,400 ไหม 2,400 อะ ได้ไหม เอาแล้วกัน ว่าดูเกาะอะไรวะ เกาะนี่มั้ง เพราะว่าน่าจะเกาะไอ้ขนมหวานอะ มันอยู่ใกล้ๆ กันอะ เกาะคริสต์มาส ผมจำได้เวลประมาณนั้นอยู่เกาะคริสต์มาส ทางโน้นเหรอ เอ๊ะ มันอยู่ทางไหนวะ เอ้า มันไม่ได้ฟาร์มเหรอ มันทำอะไรอะ ฟาร์มกระดูกเหรอ ตรงนี้โปรป่ะเนี่ย อ๋อ หายไปเฉยเลย มันอยู่นี่ เกาะกลาง เพราะว่ามันน่าใช่โปรแหละ แล้วก็หายไปอีกทีนึง คืออะไรวะ ผมงงแล้ว อันนี้ผมงงจริง ล่าได้แค่สองคนเอง เดี๋ยวผมไปเกาะเต่างูนเลย มีคนอยู่ข้างนอก ผมขี้เกียจวาร์ปไปแล้ว ที่จริงผมวาร์ปไปน่าจะง่ายกว่าอีกนะ เวล 1,900 มันได้ค่าหัวไหมอ่ะ งั้นผมจะลองฆ่าดูแล้วกัน ใช่เพื่อนผมเปล่าวะ เห็นชื่อมันเข้ามาเลย เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เวล 1,900 มันฟาร์มตรงไหนนะ เวล 1,900 อ๋อ รู้แล้ว มันตรงฟาร์มตรงคาเวนดิชใช่ปะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยววับ เดี๋ยวประตูวับมานี่ ประตู มานี่ มาดิ ระเบิดแน่ เออ 1,700 เองบักห่า มานี่ มานี่ มา 5,300 800 เอง มาดิ มันเก็บกล่องก็ไม่เห็นสู้กับผมเลย 5,900 โอ้โห โคตรแรงเลย มาดิ มา โยรุมาไง เดี๋ยว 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 โยรุมาไงก่อน มา ปานี่ โดนใครวะ แต่ที่เรารู้ไม่ อ๋อ มันวาร์ปหนี เออ วาร์ปตามดี รออะไรอะ เฮ้ย อ๋อ เอา อยู่นี่ วาร์ปมันทำเพื่อ มันก็อยู่เกาะเดิมเนี่ย มา มาดิ มังกรเหรอ ไอ้ชิบ แย่แล้วไง แย่ละ แย่ละ อย่างนี้ไม่ดีละ อย่างนี้ไม่ดีละ บินสูงๆ ไว้ก่อนเลย เริ่มมองเห็นตัวมันละ ผมปล่อยอุกกาบาตลงไปก่อน มันบินสูงแล้วนะ ผมว่าจะพอแล้วแหละ แต่ได้นะมันแย่งผมอะ เดี๋ยวได้เลย ถ้ามันไม่แย่งผม ผมได้คิวนึงละ ไอ้ลุงมันกิน มา ไม่โดนใครเลย มา หลบได้ หลบได้ เอามาดิ มาดิ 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 มา ลูกหนึ่ง ไอ้ 16,000 ที่ไหนได้ มันโดนมอนด้วยนะ ถอยก่อน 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 มา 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 มาดิ มาดิ 2,900 อะ มาดิ ไอ้อันเนี้ยถ้าหลอดเต็มมันต้องใช้บนพื้นเท่านั้นน่ะ มันใช้บนอากาศไม่ได้ มา ผมสายหนีอะ มาดิ สายหนีอะ สายหนีก็สู้ได้อะ มาดิ มันหนีทำไมอะ เลือดน้อยเหรอ เวลมันยังไม่ตันนะ ขาดแค่ 50 เอง มาดิ โอ้ หนีอะ มาอีกรอบนึง เออ อุกกาบาตคนนี้นะ เอาเปล่า เอาเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ อย่ามา ยิงอุกกาบาตมาหาผมเลย มา โดนแน่ โดนปะ ไม่โดน โถย สกิลสวยจริง อันนี้ผมยอมรับเลยว่าสวยจริง ถอยก่อนเลย อุกกาบาตมา ไม่โดนผมหรอก เฮ้ย เหนื่อยว่ะ อันนี้ใครเนี่ย อยู่ในแมนชั่น ไอ้ลาคนนู้นแหละ ยากเกิน หนีอย่างเดียวเลย คิดว่าโดนเหรอ อุกกาบาตรีบขึ้นสูงๆก่อนเลย สูงๆ สูงกว่านี้ โอเค แค่นี้ยังไม่โดนแล้ว แล้วมันก็ปาอุกกาบาตเกือบโดนหน้า เกือบโดนแล้ว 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 มาดิ มา มาดิ มา มา สู้นานเกิน มาสู้แม่งนะ นานขนาดนี้ไม่สู้ละ กลับแมนชั่นละ สู้นานขนาดนี้ไม่สู้แล้ว ก็คลิปสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย